ครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อันนี้คือผานหัวหมูพระเอกน้อยนะครับ มีของตอนนี้พระเอกน้อยมีของผมส่งอยู่สามโตวนะครับ พระเอกใหญ่เหลืออยู่สองโตวครับ ชุดสกีใบไถมีอยู่เจ็ดโตวครับตอนนี้ครับพร้อมส่งครับ แต่มื้อนี้ก็ไปเอาพระเอกน้อยมาอีกสิบโตวครับ นี่ครับพระเอกน้อยสิบตัวครับ พระเอกน้อยมีอะไรนะครับ อันนี้คือใบบนพระเอกน้อยครับ ผมซื้อมาไม่เป็นอะไรครับ ตัวนี้สิบห้าใบครับ ส่วนตัวนี้สิบห้าใบเป็นสามสิบครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้เฮ็ดสีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวไปถามค่าส่งเพิ่นก่อนครับมันสิจักบาทครับ เดี๋ยวไปลองวางใส่ให้เบิ่งครับ อันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับ อึ๊บ นี่ครับ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ผมสั่งมาเป็นอะไรครับ พระเอกน้อยตัวนี้ครับ โรงงานเพิ่นผลิตอยู่ตลอดนะครับ มีของอยู่ตลอดครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงบ่ต้องกังวลว่าสิบ่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นใบบนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งใบสามเหลี่ยมครับ อันนี้ใบสามเหลี่ยมผมเอามาสามสิบใบในลังนี่ครับสามสิบใบ ตัวนี้ความความหนา หนาประมาณห้ามิลนะครับ ตัวนี้ ใบสามเหลี่ยมนี่หนาห้ามิลครับ ตัวใบบนหนาสาม สามมิลครึ่งครับ นี่ครับ ใบสามเหลี่ยม ใส่งานยาวๆครับไปอีกหน่อย อะไรมีครบพร้อมเรียบร้อยครับ ผมซื้อมาเพื่อผมจะไม่เฮ็ดตัวนี้นำครับ เม็ดแบบสองผานนี้นำครับ ก็เลยสั่งมาสามสิบชุดครับ ตัวนี้เป็นโค้ง โค้งผานจานนะครับ ผานแบบจานเป็นสองจานนะครับ สอง สองผาน ผานจานสองผาน ตัวนี้คานมันจะยาวหกสิบเซนครับ แต่ไอ้ตัวตัวนี้ครับ เป็นเป็นโค้งผานสามผานนะครับ ของผมเนาะ ตัวนี้มันใส่สามผานนะ เป็นผานจานมาก่อน มันจะยาวแปดสิบห้าเซนครับ แต่ตัวนี้ใส่ขี้ขี้เมาก็ได้ เดี๋ยวส่วนตัวนี้จะลองเฮ็ดเบิ่งว่า บ่ใส่ขี้เมามันจะไถได้บ่ครับ บ่ใส่ขี้เมาแต่ว่าจะใส่ หางปลาข้างล่างครับหางปลาข้างล่าง เดี๋ยวลองเบิ่ง นะครับ เพราะว่า ตัวสามผานนี่สั่งเอาธนาคารนี่เขาบ่ขายนะครับ แต่ว่า ตัวชุดนี้ครับ เขาขายครับ ครับ อันนี้แผ่นเพจอันนี้โหสลักนี่ สลักต่างๆครับ เดี๋ยวจะประกอบให้เบิ่งครับ ครับประกอบมาครับหน้าตาเป็นแนวนี้แหละครับ ชึบ นี่ครับ เดี๋ยวสนใจติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวผมไปทดลองทำให้เบิ่งครับ คลิปนี้สวัสดีครับ